ซีรีส์ไขความลับพระอานนท์ตอนที่2เงาใต้ร่มพระศาสดา เสียงลมพัดใบโพกระทบกันแผ่วเบา ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระอานนท์นั่งสงบก้มหน้าครุ่นคิด ย้อนไปวันแรกที่ท่านถวายตัวเป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้า ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าชีวิตของชายหนุ่มผู้ใจอ่อนโยนจะเปลี่ยนไปตลอดกาล พระอานนท์ไม่ได้รับหน้าที่พระอุปถากแบบธรรมดาธรรมดา ท่านยื่นเงื่อนไข4ข้อต่อพระพุทธเจ้า ที่ฟังแล้วเหมือนการต่อรอง แต่จริงๆ คือการป้องกันใจตนเอง 1. พระพุทธเจ้าอย่าให้สิ่งของแก่ตนเอง แม้เป็นของวิเศษก็ตาม พระอานนท์ไม่ต้องการให้ใครคิดว่าตนเองรับใช้พระพุทธเจ้าเพราะหวังผลตอบแทน 2. พระอานนท์จะไม่ขอร่วมเดินทางไปในที่ที่พระพุทธเจ้าไม่อยากไป เพราะเคารพความเป็นส่วนตัวของพระศาสดา 3. พระอานนท์จะไม่ขัดขวางผู้ที่มาขอพบพระพุทธเจ้า เพื่อให้คนทั่วไปยังสามารถเข้าถึงพระพุทธองค์ได้ 4. หากพระพุทธเจ้าพูดธรรมะกับใคร แม้ตนไม่ได้อยู่ด้วย ขอให้พระพุทธเจ้าตรัสซ้ำให้ตนฟัง เพื่อจะได้จดจำและส่งต่อธรรมะอย่างครบถ้วน พระพุทธเจ้ายิ้มรับ ไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา แต่คือรอยยิ้มที่แฝงด้วยความเข้าใจ ท่านรู้ว่า พระอานนท์ไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวเอง แต่เรียกร้องเพราะห่วงใยพระศาสนา จากวันนั้น พระอานนท์ก็เริ่มงานหนักที่สุดในชีวิต ลองนึกภาพดู ทุกเช้า พระอานนท์ต้องคอยจัดเตรียมจีวร บาตร เครื่องใช้ส่วนตัว ทุกมื้อต้องจัดหาอาหาร ทุกเย็นต้องคอยนวดพระบาท คอยให้พระพุทธเจ้าพักผ่อน กลางวันและกลางคืนต้องเป็นผู้เฝ้าฟังธรรมไม่ให้ตกหล่นแม้แต่คำเดียว แต่สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำงาน สิ่งที่ยากคือการแบกรับความรู้ทั้งมหาสมุทรไว้ในหัวใจ พระอานนท์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีพหุสูตร ผู้ได้ฟังมาก รู้มาก ท่านจำพระสูตรได้มากที่สุดในบรรดาพระสาวกทั้งหมด พระสูตรส่วนใหญ่ในพระไตรปิฎกที่เราเห็นขึ้นต้นว่า เอวัมเมสุตัง ข้าพเจ้าได้ยินมาอย่างนี้ นั่นคือพระอานนท์เป็นผู้เล่า คนสมัยใหม่อาจสงสัยว่า จะจำได้หมดจริงหรือ ไม่มีจด ไม่อัดเสียง คำตอบคือใช่ เพราะในสมัยนั้น การฟังและจำคือศิลปะสูงสุด และพระอานนท์คือผู้มีพรสวรรค์ในด้านนี้อย่างแท้จริง หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้พระอานนท์โดดเด่นที่สุด คือการอ้อนวอนให้สตรีได้บวช ย้อนกลับไปเมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้าของพระพุทธเจ้า เดินทางมาขอบวชในพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ พระนางร้องไห้เสียใจ พระอานนท์เห็นแล้วเกิดความสงสาร ท่านไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า สตรีสามารถตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตอบว่าได้ นั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ พระอานนท์กราบทูลซ้ำๆ จนในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้สตรีบวชภายใต้เงื่อนไข 8 ประการ ภิกษุณีสงฆ์จึงถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก พระอานนท์เป็นที่รักของหมู่สงฆ์เพราะความอ่อนโยน แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่มีความเด็ดขาด หลายครั้งที่มีพระภิกษุทำผิดวินัย พระอานนท์กล้าพูดกล้าตักเตือน และหลายครั้งที่หมู่สงฆ์มีความเห็นไม่ตรงกัน พระอานนท์เป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ย เพราะท่านเข้าใจทั้งหัวใจของพระพุทธเจ้า และหัวใจของพี่น้องสงฆ์ ตลอดเวลาที่รับใช้พระพุทธเจ้า พระอานนท์ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ ทั้งที่พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และพระสาวกคนอื่นๆ ได้บรรลุแล้ว เหตุผลหนึ่งคือ พระอานนท์มัวแต่ทุ่มเททำหน้าที่จนไม่มีเวลาเจริญสมาธิภาวนา อีกเหตุผลคือ ท่านแบกภาระงานหนักหนาสาหัสที่ต้องใช้กำลังใจอย่างมหาศาล บางคนมองว่าพระอานนท์เป็นเงาของพระพุทธเจ้า แต่จริงๆ แล้วท่านคือแสงไฟที่ส่องสว่างพระพุทธศาสนาให้สว่างไกล หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระมหากัสสปะได้จัดประชุมสงฆ์เพื่อสังคายนาธรรมวินัย แต่มีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่ง พระอานนท์ยังไม่บรรลุอรหันต์ เหลือเวลาเพียงหนึ่งคืน พระอานนท์ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างแรงกล้า จนกระทั่งชั่วขณะก่อนรุ่งสาง ท่านบรรลุพระอรหันต์สำเร็จ และทันทีที่รุ่งเช้า ท่านก็เดินเข้าที่ประชุมสงฆ์พร้อมทำหน้าที่ถ่ายทอดพระธรรมคำสอนอย่างสมบูรณ์แบบ
ในตอนนี้เราได้เห็นพระอานนท์ในบทบาทที่มากกว่าผู้ช่วย ท่านคือผู้แบกรับความทรงจำของพระศาสนาไว้ในหัวใจ ท่านคือผู้เปิดทางให้สตรีได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ท่านคือผู้ที่แม้จะยังไม่บรรลุอรหันต์แต่ก็ทำงานยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่น และเมื่อถึงคราวจำเป็น ท่านก็แสดงให้เห็นว่า ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ และผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังก็สามารถเป็นเสาหลักของประวัติศาสตร์ได้เช่นกัน